ภูเรือต่อครับนี่คือเบิ่งเส้นทางขึ้นไปนำกันนะครับเด้อ เส้นทางขึ้นภูเรือนะครับ กับรถหน่อยครับเครื่องพันสองเลยครับเนี่ย มาทำกันหาคนครับ ขึ้นบิดบ่ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
มอไซค์แซงครับ
เอาใส่กับเสียงแล้วจะขี่ผู้เดียวเนาะ เดี๋ยวเอาจบลงกัน เออทางแคบแคบ ไปเรื่อยๆครับ
ปวดหัวปวดหัวลำ
บ่เคยขึ้นเขายกเทียได้ครับนี่ครับ <laughs> โอ้ย ไปอย่างเดียวเฮา คอยไปคอยมาเด้อเดินทางปลอดภัย ขึ้นเขาครับ เบิ่งในรูปอาจจะบ่ชันนะครับแต่ว่าทางถือว่าสั้นอยู่เด้อครับทางขึ้นเขา ตอนนี้แฟนนาเลี้ยงนะครับแฟนย่านทางว่าซั่น ฮอดกลางทางว่าสิกลับคืนครับเมื่อกี้นี้ เห็นเขาเจ้าก็รถหน่อยขึ้นเลยครับก็เลยขึ้นน้ำเขาเจ้าครับ อาจจะขึ้นได้อยู่ คอยไต่ขึ้นไป ครับเส้นทางขึ้นภูเรือนะครับ จังหวัดเลยครับ โอ้คืองอแงกงอแงกอยู่เถอะลูกศรไหม อาจจะเสียงรบกวนนิดนะครับเพราะว่า เปิดกระจกครับเพราะว่าเปิดแอร์บ่ได้ครับรถจะบ่มีแห้งขึ้นครับรถน้อย รถใหญ่เขาเจ้าไปได้พุ่นน่ะ ปิดแอร์ที่ย่างสบาย ของเขาต้องคอยไต่ขึ้นครับ
อ้าวเจ้าคือลงคำแถว
สิบโมงพอดีนะซ้ำนี่
ลงลงสวยลงเศร้าก็บ่เห็นหมอกบ่เห็นหงอีก
ตอนนี้หูอื้อแล้วครับตอนนี้ ก็บิ๊กไบค์ก็ สายบิ๊กไบค์ครับบิ๊กไบค์ก็มา สายทัวริง ไป
หลุมแล้ว
เอา
หลุมแล้ว
ไปเรื่อยๆโอ้
ว่าเสียงรถ
คือลงแห้งแท้
เสียงรถเขาเจ้า
เสียงเครื่องแล้ว เสียงรอบ
ยามลงก็ค่อยลง
ครับทางเลี้ยวขึ้นไปพุ่นนะงอแงกงอแงกขึ้นไปพุ่นนะ
ยามเลี้ยวก็ค่อยลงบ่บัด
ยอดภูเรือย่ำลงแล้วมัน คอยบีกคอย ลงแล้ว หูอื้อแล้วครับช่วงนี้ อีกจะกิโลบนจังจะหอดสี่สี่กิโลท่านมี
บ่ฮอดผู้ยอดมันนั่นสิ
อีกสี่กิโลครับถึงยอดภูเรือครับ บ่เคยมาจักเทื่อครับเลยอยากมาเบิ่งครับ อยากมาให้เห็นนะครับ ว่าขึ้นเขา <laughs> มันจะ ติดใจว่าหรือจะเครียดจะลาบ ย่านทางแหละครับขับรถบ่เก่ง ไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก
เจ้าได้เติมน้ำมันอยู่บ่บ่หั่น
เติมแล้วเต็มถัง
ว่าอันขึ้นภูบ่เติมน้ำมัน
แต่ว่าเงินน่ะเมื่อไหร่เด้อจ่ายค่าเติมน้ำมัน ลูกสาวรับไปลูกสาว โอ้เขาจะเสียงเขาเสียวะ
โอ้ยรถ
ว้าวเจ้าผู้เจ้าผู้เจ้า
เจ้าถิ่นเนาะ รถเจ้าถิ่นในนั่นเขาเจ้ามาสิย้านหยัง
เออเขาเจ้า โอ้เขาก็รอบเขาก็สูงแต่สามพันรอบแล้วเราลงมา
รถแรงเนาะ นั่นล่ะเขาจะได้ขี่รถอันนั้นล่ะขึ้นยอดมันนั่น
มันต้องได้ขึ้นต่ออีกบ่
เออ เขาเจ้าบ่ให้เอารถขึ้นคือกันนี่ล่ะเขาเจ้าให้จอดไว้หมองเต็นท์ให้ขี่รถเขาเจ้าขึ้น สิบ่ได้จ้างเขาเจ้าขี่รถลงมาให้บ่
บ่ล่ะ ขึ้นมาได้ต้องลงได้ไหม
อีทางแหม
<laughs> ทางขึ้นอย่างเดียวครับ สั้นขึ้นสั้นขึ้นอย่างเดียวครับ
จะรถปูนก็ขึ้นได้รถปูนทั้งหนัก
รถปูนมันนั่นอยู่แล้ว เครื่องมันระบบมันดีแล้วเนาะ ขึ้นอย่างเดียวครับแหม วานขึ้นภูทับเบิกบัดนี้
บ่เคยอยู่บ่มีรถทั้งหน้าทั้งทางหลัง
เบิ่งเส้นทางไปนำกันนะครับเด้อศึกษาเส้นทางไว้เพื่อใครยังบ่เคยมาครับ
เหลียวเบิ่งในกล้องมันเป็นแป๊บ
เบิ่งในกล้องมันอาจจะบ่สั้นครับ
มันเป็นแป๊ะแปะเป็นบ่ย้านเนาะ
ครับ แต่ว่า
พุ่นน่ะรถปูนคันนั้นข้างหน้าพุ่น
ถ้าความจริงนี่สั้นเลยครับ ในกล้องอาจจะไม่ชันนะครับ
เฮาบ่ต้องขี่ไวเฮาสิไปท่าทันรถปูนเห็นบ่รถปูนข้างหน้า
บ่ได้ถ้ารถปูนเขาก็ จออยู่ด่าเขาก็เก่าเนาะ จุดชมวิว ผาซำทองอ๋อมีจุดมีจุดชมวิวเป็นระยะระยะไปครับ มันสิฮอดยอดภูเรือได้เด้นี่ นี่คือว่าจุดกลางเต็นท์เจ้าอีกสามกิโลฮอดยอดแล้ว
เอานั่งรถไปโลเดียวเนาะ
โอ้นั่งรถกันไปอีกโลนึงฮอดยอดนั่นบ่
อ่า
โอ้ ครับตอนนี้มาถึงจุดกลางเต็นท์แล้วครับ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่สองคือจุดกลางเต็นท์จุดที่สองนะครับเด้อ จุดแรกมันอยู่ต่ำกว่านี้ครับ เลยขึ้นมาจุดกลางที่จุดที่สองครับ กางเต็นท์แล้วครับขึ้นไปเบิ้งวิวด้านบนครับ ตรงนี้ยังบ่ทันถึงยอดภูเรือครับ เป็นแค่ลานกางเต็นท์ครับ ลานกางเต็นท์จะมีสองจุดครับจุดที่หนึ่งกับจุดที่สองครับตรงนี้คือจุดที่สองครับนี่ครับ บรรยากาศอยู่เทิงเขาครับ ขึ้นมาหอยก็เลือก ที่สิกางได้เลยครับ ผมหาหมองจอดรถครับบัดนี้ หาหมองจอดรถก่อน เดี๋ยวจะพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆด้วยครับเด้อ ครับตรงนี้จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ท่องเที่ยวที่สองครับ คือจุดกลางเต็นท์จุดที่สองก็ว่าได้ครับเพราะว่าจุดแรกอยู่ด้านล่างครับ นี่ครับ บรรยากาศกลางอยู่บนภูเลยครับอยู่ทั้งเขาเลย หม่องจอดรถสะดวกสบายครับ มีห้องน้ำทั้งหมด สี่ สี่ที่ครับ ห้องน้ำยิงสองสองที่ห้องน้ำซ้ายสองที่ครับห้องน้ำก็สะอาดครับไปเบิ่งมาแล้วครับ มีหมองล้างจานสะอาดสะดวกสบายครับ ด้านนี้ก็มีร้าน ร้านหมูกระทะร้าน ส้มตำครับ ร้านอาหาร หลายอย่างครับ ด้านบนนี่ครับ มีของกินครับ บ่ต้องยานบ่มีของกินครับเพียบเลยครับ ครับจุดกางเต็นท์ก็ประมาณนี้แหละครับสะดวกสบายครับถือว่า โอเคครับผ่านนะครับตรงนี้ครับ พอตอนเช้าหรือว่า มันจะขึ้นไปเบิ้ง วิวด้านบนครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปเบิ้งวิวด้านบนครับ นี่ครับได้แล้วครับ เต็นท์พวกผมครับเนี่ย มานำกันเหมือนเดิมครับ ทีมงานเก่าครับ ใหญ่มาจากเชียงคานหรือว่านี่ครับ เนี่ยเมื่อยปะ เมื่อยสุดๆ <laughs> เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบื้องด้านบนต่อครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่สุดหนาวสุดในสยามครับ คืออุทยานแห่งชาติภูเรือครับจังหวัดเลยครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาด้านบนแล้วครับ กางเต็นท์อยู่ด้านล่างครับขึ้นมาเบิ่งบรรยากาศวิว อุทยานแห่งชาติภูเรือด้านบนครับเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับเด้อ ว่าสวยงามขนาดไหนครับ